ห้องดีมากแก ดูดีมาก สะอาดสะอ้านนะคะ วิวสวยมาก ดูดิ หันหน้านี่มันหัน ดีดี เยอะไหม ถ้าเรามีแฟนแบบออกกำลังกาย เราก็จะได้ออกกำลังกายแบบทุกวันนะเธอ
ปลาทูสองตัว
ปลาทูใครขายปลาทูอ่ะ
อุ้ยของกินเต็มเลย ซื้ออะไรบ้างวันนี้
นี่ค่ะ ของกินเพียบพร้อมออกเดินทาง
ไปไหน
ไปกาญจนบุรี ข้าวแกงนะไก่ ลุย
กาญจนบุรี
ข้าวก็จะต้องกิน แต่งหน้าก็ต้อง เสร็จแล้วค่ะ นี่คือเท็กซัสที่เราซื้อมาไก่เฟรนช์ฟรายก็ฉ่ำไก่ก็ฉ่ำเราดูดิมันใหญ่อ่ะ อืม นี่ไก่แบบโคตรใหญ่ เท็กซัสต้องสปอนแล้วนะเอาไก่หรือเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายเท็กซัสโคตรฉ่ำเอาซอสปะ
ไม่
นี่นะทุกคนกินบนรถเวอร์ ข้าวแกงนะ ประเทศสาทร กล่องนี้ร้อยยี่สิบ ไปลองชิมรสชาติว่าเป็นไงนะคะ ระหว่างเดินทางแจ๋วทำหน้าที่ต่อเนื่อง เอาแกงฟักกันละกัน
แกงฟัก
แกงฟัก ชิมฟักก่อนนะ โอ้ย ระวังเอาไข่เสือด้วยเป็นไง
อืม
เออคือ
ก็แกงฟักอะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เธอสามารถกินได้ป่ะคะเนี่ย
กินได้
ใหญ่เวอร์เลยคือมันหั่นไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นช้อนพลาสติก
มานี่มานี่
เธอต้องเธอต้องสู้ ไอ เออ ไม่ทันใจละจ้ารถก็ติดเอาละกินไป กินเองมันจะสะใจกว่าเว้ยเธอ ทุกคนนี่เราแวะปั๊มนะคะ ดู ซื้อขนมพี่บอกซื้อขนมมาเลยอีกเมื่อกี้ก็คือเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อไปแล้ว เดี๋ยวจะซื้อมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็ซื้อไข่ ไข่ต้มให้พี่อ้ำนะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะไปแข่งไตรกีฬาใช่ปะ เดือนอีกสองเดือนหน้า นั้นต้องกินไข่เยอะๆ โอเพลงเลิศนะ นี่นะ เวลาไปต่างจังหวัดคือที่สุด ของกินเยอะ นี่นะเมื่อกี้นั่งถาม จะมีไหมไข่ต้มฉันบอกประเทศไทยมีทุกอย่างค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนคอสทู ดีมากไวฟ์ดีมาก ของเราเราจะเป็นห้องพักอันนี้นะคะ ติด ริมน้ำเพราะพี่อำนางไม่เคยมา ก็ให้นางนอนริมน้ำเป็นหนึ่ง สวยมาก ไวฟ์ดีมาก โรงแรมนี้นะคะ Cross River นะคะ หรือ คอสทูนั่นเองดีมาก ดูดีสวยมาก บรรยากาศโรงแรมโคตรดี เดี๋ยวพาไปดูห้องพงห้องพักกันนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำกันนะจ๊ะเย็นนี้ อากาศร้อนมากทุกคนตอนนี้นะ น่าจะประมาณร้อยองศา อันนี้เป็น welcome drink นะคะ นี่นี่ฮะ น้ำอะไรนะคะลืมละ
เป็นชาพีชค่ะผสมดอกชบาและขิงฝอย
ชาพีช ผสมดอกชบา ขอบคุณค่ะ อืมอร่อย ล่าสุดพาแม่ไปกาญมานะ ตอนที่กลับมาไทยตอนนู้นนะคะ ตอนนี้ก็มาอีกรอบ เป็นห้องอาหารนะคะ ดูดีมาก โรงแรมแบบดูดีเลยอะแต่เขาไม่อนุญาตให้เล่นน้ำนะ เสียใจ เล่นแค่แค่ในสระ โอ้แสงสวยมากทุกคนดู นี่อันนี้ห้องพักของเรา โซนนี้นะคะ อาจจะพาไปดูทัวร์รูมเป็นยังไงนะคะ อุ้ยหอมมาก โอ้ยห้องน่ารักห้องน่ารัก มาดู ว้าว โอ้ยดีงาม ห้องดีมากแก ดูดิ มีโซฟาด้วยนะคะ นี่แล้วก็ โอ้ มาเชลด้วย ห้องดีมากและสะอาดหอมมาก สวยมากเอาตรงๆก็คือ สวยกว่าในรูปนะ ตอนแรกคิดไว้ว่าเออรูปสวยของจริงจะเป็นไง อันนี้คือดี อุ้ยตายแล้ว ดูดีมาก สะอาดสะอ้านนะคะ ก็มีมีเรือคายักพายแต่ไม่อนุญาตให้เล่นน้ำอันนี้นะ เพื่อความ safety นะคะอ่ะคือไปดูชั้นสองนะคะ โอ้ยมีนั่งบนนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นชมพระอาทิตย์ตกดิน นั่งบนนี้อุ้ย ดีไม่ไหวโอ้ยห้องน้ำแบบเลิศ ห้องน้ำแบบนึกว่าอยู่ญี่ปุ่น ดีนะ มีองค์มีอ่างด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ ห้องแล้วคือประเด็นคือห้องมันหอมมากทุกคนค่ะ ดีงาม นี่ยังมีโซนนี้ด้วยนะ เครื่องแต่งหน้านะคะ ชุด มีชุดนี้ให้ด้วยเลิศชุดอาบน้ำเลิศมาก ดีงามค่ะสิบสิบโรงแรมนี้ ดีมาก ชอบมาก อ่ะมันอาบแดดนะตัวขาวแล้ว ออกแล้วเจ๋ว
ทายเลยน้อง
กี่บาทให้เท่าไหร่
ฮะ
ให้เท่าไหร่คะ
สิบบาท
โอ้ยสิบบาทเก็บไว้อม หันหน้านี่มันหัน ดีดี ดีดี นวดนวดโอ้เยี่ยมเลย เอาวันนี้ตารางเธอ พี่ยามจะไปแข่งไตรกีฬาต้องวิ่งสี่สิบนาที อุ้ยเธอมันดีมากเลยฉันถ่ายรูปให้ หยุดหยุดโอ้ยเซ็กซี่หน่อยแสงใครอะไรเนี่ยโอ้ โหนี่ทุกคนวิวนี้ออกมาคือดีงามมากดูดิ น้ำแบบนิ่งมากนะคะ ดูดินี่เพื่อบ้านของเราอุ้ย เฮ้ย เซ็กซี่จังเลยอ่ะ ดูดิวิวนี้นะมันปัง แต่สรุปใครมาถ่ายให้ใครวะเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซวย
ทุกคนวิวสวยมาก ดูดิ ดีงามมีขี่เจ็ตด้วยนะ ครึ่งชั่วโมงสองพันนะคะ อยากขี่อ่ะ ดูดิวิวโคตรสวยอ่ะ ดีงามพี่อาร์มลงไปว่ายน้ำละ เมื่อกี้ถ่ายรูปไปเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปว่ายน้ำกันดูดิโอ้ดูคนขี่เจ็ตไปละ แสงสวยคือบรรยากาศโรงแรมโคตรดี เธอน้ำเย็นปะเธอ เย็นปะ ไปเดี๋ยวขอตัวไปว่ายน้ำก่อนนะจ๊ะ วันนี้เธอต้องทำอะไร
วิ่งสี่สิบนาที
โอเคสี่นาทีเดี๋ยวจูนวิ่งด้วยเพราะว่าจูนจะไปลงมาราธอน นี่เป็นทางไม่รู้มันดีมากเลยอะเนาะเธอนี่นี่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ สี่สิบนาทีวันนี้ตารางซ้อมของคุณเขา จูนวิ่งด้วย ไปเลย วิ่งอยู่ต่างจังหวัดโคตรดีอะ โคตรชิลอะ กาญจนบุรี เด้อไป
เดินตลอดเจองูอีก
<laughs> นี่ซ้อมไตรกีฬาวิ่งสี่สิบนาทีนะคะ <laughs> กบ ในโรงแรมไม่มียิม อ่ะจูนซ้อมด้วยเพราะว่าจูนต้องมีมาราธอนวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้สิบกิโล ดูสิว่าจะถึงไหม <laughs> อืมดีมาก ดูดิ โคตรชิล โอ้นี่นะไปวิ่งเสร็จ ทานข้าวเรียบร้อยก่อนนอน มีน้ำชาให้ด้วย น่ารักมาก ออฟลงออฟไลน์ น่ารักอ่ะ โรงแรมคือเลิศมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปนอนที่วิลล่ากันนะคะ ดีงามนะทุกคน อันนี้ก็หมดคืนแรกนะคะ ที่นี่นะ ที่กาญจนบุรีนะคะแล้วเหมือนพระจันทร์จะเต็มดวงแล้วนะวันนี้นะ นะ นี่พระจันทร์เต็มดวงนะ สะท้อนน้ำบรรยากาศ
นี่คืออะไรเธอถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เออเข้ามา
อ๋อ ไม่เห็นพูดพูดอยู่คนเดียว
อันนั้น <laughs> ดีงามเงียบมากนะคะที่นี่
มึงเงียบดิวะมึงกลางคืนแล้ว
เลิศ บางแพมันไม่เงียบแบบนี้ บางโรงแรมอ่ะ
มึงก็เวอร์เหลือเกินรีวิว
<laughs> นี่นะทุกคนเรากินเหล้าบ๊วย อันนี้บอกเลยแนะนำสองร้อยกว่าบาทคือรสชาติปังเวอร์ ไปมันจะมีพวกตามท็อปอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็นี่ มันฝรั่งทอดแล้วก็นี้เป็นพวกแบบ มันเผือก มันหวานเผือกมันม่วงอะไรเงี้ยแบบรสทัฟเฟิลอร่อยมากแก ในท็อปส์นะคะ กินมันฟินนะ ก่อนนอน ใจจอย Morning ค่ะ morning ทุกคน ตื่นมานี่ ยามเช้าเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะแปดโมงทำไมแดดขนาดนี้หญิง จริงๆคือตื่นตั้งแต่ เจ็ดโมงแล้วแต่คือแดดมันโอ้ยไม่ไหวนะ อ่ะ ตื่นมากินกอรี่นะคะ อาหารผิวของเรากินทุกเช้า ไม่ได้สปอน แต่กินทุกเช้าจริงๆ พกไปทุกที่ คอลลาเจนอัดเม็ด มะเขือเทศอัดเม็ด สองเม็ดตอนเช้านะคะ กินประจำนะ จน เขาคิดว่าเป็นพรีเซนเตอร์ละหนึ่งนี่สองเม็ด มะเขือเทศอัดเม็ดก็แบบ วิตามินซีแบบแน่นๆมะเขือไอเนี่ยเขาบอกหนึ่งเม็ดเท่ากับมะเขือเทศสามสี่ลูกนะเว้ยแกหนึ่งแคปซูล ปังไม่ไหวนะ มาอาหารหือเสร็จละเดี๋ยวเราไป ขับจักรยานอาบแดดกันยามเช้าค่ะ ดูซิจะได้กี่นาทีนะแดดโอ้โหแรงมากเมืองกาญนะ ปั่นจักรยานยามเช้า เฮ้ นะคะวิวเลิศมากกิจกรรมถ้าเรามีแฟนแบบออกกำลังกายเราก็จะได้ออกกำลังกายแบบทุกวันนะเธอสุขภาพมันก็จะแข็งแรงก็จะกลายเป็นสาว healthy รักสุขภาพเพราะแฟนเราก็ออกกำลังกาย ตั้งแต่เรากลับมาอยู่ไทยก็ออกกำลังกายจุกๆเลย ดีงามยามเช้านะคะ จักรยานแม่บ้านหนึ่งโรงแรมนะ เลิศ ขอไปปั่นก่อนนะทุกคน ทาดา
ซื้อปลาทูสองตัว
ปลาทูใครขายปลาทูอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปจ่ายอ่า
จ่ายตลาดเหรอ
ตลาดใช่
อ๋อขับรถไปบ้านก็ไปไปบ้านหนึ่ง
มะเขือพวง
ว้าย วิวสวยมากค่ะ แม่น้ำแคว ทุกคนปั่นเสร็จแล้วนะทีนี้มาทานอาหารเช้านะเขาไม่ได้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะที่นี่เป็นแบบให้สั่งเอาแล้วคือเมนูแบบจุกสั่งได้ไม่อั้นนะคะสิบสามอย่างนี่ เราสั่งไปแล้วรอดูว่าจะอาหารจะเป็นยังไง ดูนี่มาแล้วจานแรกน่ากินมากเป็น The ยู เอส นะคะของคุณอา นี่อันนี้ของจูนโอ๊ยโอ๊ยเธอ
มันร้อนไงกระทะ มันคือไข่กระทะอ่ะ
นี่ไข่กระทะเธอกินเลย ของฉันน่าอีสมากก็สลัดจานเล็กสั่งได้ไม่อั้นทุกคนเลิศ นี่นะที่ถูกต้องมินิมาม่าโอ้โหยามเช้า อาหารเช้ามันต้องแบบนี้ <laughs> โอ้ โอ้โห ว้าวดีนะ ต่อด้วยข้าวต้มกุ้ยเอาให้จุกจุก พยายามกินไข่ลวกสามฟอง ข้าวต้มกุ้ยจ้า ทุกคนหมดทริปนะคะกาญจนบุรีคือตอนแรกจะนอนต่ออีกคืนแต่พอดีมีธุระต้องกลับบ้านนะก็เลยไม่ได้นอนนะคะอ่านี่ก็เป็นทริปกาญจนบุรีสองวันหนึ่งคืนแบบเบาๆนะ เออเห็นบางคนบอกว่าอยากดู คลิป ไปเที่ยวไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนถ่ายนี่ก็ถ่ายมาให้แล้วนะคะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย อ๋อเมื่อกี้วันนี้นะว่ายน้ำ กับวิ่งนะวิ่งกี่นาทีนะคะวันนี้ สี่สิบเมื่อกี้ว่ายไปแล้ว ยี่สิบนาที จุกจุก